ผมจะมาสอนวิธีถอดวาล์วครับ ไม่ต้องใช้คีมบีบนะตอนถอดนะ ตอนประกอบเราถึงใช้คีมบีบ เพื่อประกอบแต่ตอนตอนถอดเนี่ยไม่ต้อง อันนี้ช่างที่ช่างที่ทำชำนาญอยู่แล้วเขาก็จะหัวเราะแหละโอ้ยแค่นี้ก็มาพูดเนาะตาหาเบิดเอ้ย ในชิ้นส่วนนะต้องใส่ใส่น้ำมันให้มัน ให้มันเปื่อยยุ่ยแล้วเอาน้ำยาใส่เข้าไปด้วยน้ำยาล้างคราบอะเวลาล้างฉีดน้ำมันออกง่าย แล้วก็มาให้มันชโลมน้ำมันเอาไว้แบบนี้ ตอนนี้ผม มันเอาไม่ได้หรอกครับเครื่องนี้นะผมก็จะเปลี่ยนเสี้ยนั่นแหละเพราะว่าข้อข้อวงข้อเวียงอะไรต่างๆมัน กระจุยหมดแล้วนะที่ผมทำวิดีโอก่อนนะเนี่ย มันไปยิงเมนชาร์ปก็ก็คงใช้การไม่ได้แล้วล่ะดูดิมันมันมันกินลงไปขนาดเนี้ย ถ้าช่างเห็นก็ช่างก็จะช่างช่างช่างเครื่องก็บอกเลยเอาไม่ได้แล้วนะนะครับ เพราะตัวชาร์ปมันหมุนไง ตัวชาร์ปน่ะมันมันล็อกติดกับข้อเหวี่ยงเนี่ยแล้วมันหมุนตัวมันหมุนน่ะ เห็นไหมมันหมุน มันก็เลยกินเลยดิ ชิบหายไปป่วงหมดนั่นแหละ ผมจะถอดวาล์วให้ดู ที่ การถอดบางก็ก็หลายคนก็รู้แล้วล่ะว่าตอกเอาแต่ ส่วนมากจะไม่ได้สังเกตกันว่าสปริงวาล์วน่ะมันมีข้างบนข้างล่างนะไม่ใช่ว่า เนี่ยเห็นไหมเมื่อตีออกมาแล้วเนี่ยสังเกตไหม ข้างล่างนะมันจะมันจะ ชิดนะข้างบนนะมันจะห่าง ตัวในก็เหมือนกันข้างล่างนะมันจะชิด ระยะห่างของมันนะข้างบนมันจะห่างแบบนี้นะให้จำเอาไว้นะครับช่าง ช่างรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่เคยสังเกตนะ ทำไมเขาทำมาแบบนั้น ก็เหมือนต้นไม้นะมันต้องโคนมันก็ต้องมีความแข็งใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะ ผมจะตีให้ดูนะ หยิบมาเงี้ยตอกเข้าไปเลยเนี่ย เนี่ย เกียกม้ามันหลุดออกมาเนี่ย สังเกตไหม เนี่ยดูเลยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตีออกไปเลยตีออกไป ง่ายๆแบบนี้แหละ เนี่ย สังเกตด้วยเกียกม้ามันอยู่ครบไหมเวลาเก็บอ่ะ เกียกม้าไม่ครบก็ยุ่งตายหาละ ตีออกมาต้องสังเกตด้วยมันกระเด็นไปทางไหน เก็บเอาไว้ให้ครบ ทำไมผมไม่ mark วาล์ว เพราะเครื่องนี้มันผ่ามาแล้วเคยทำมาแล้วเขา mark เอาไว้แล้ว นั่นน่ะ นี่สูบหนึ่งโอ้ยบ่าเป็นร่องแยะเลย ต้องเจียบ่าเจียดอกครับเนี่ยเจียบ่าวาล์วเจียดอกวาล์วด้วยนะ เป็นเรื่องของโรงกลึงอย่างเดียวละเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ส่งโรงกลึง พวกฝาพวกพวกเนี้ยส่งให้โรงกลึงเขาทำไป เราก็มาคอยประกอบ ตัวเครื่องตัวเสี้ยสูบอ่ะ มันเสี้ยตัวนี้มันเอาไม่ได้แล้ว เนี่ยหมายเลขเครื่องเห็นไหม เอาเอาอะไรมาขูดสักอย่าง เนี่ยหมายเลขเครื่องมันอยู่ตรงนี้ ที่ว่าไปต่อทะบงทะเบียนนั่นน่ะเขาจะดูที่หมายเลขเครื่องนี่แหละ เหล็กขูดดินผมหายไปไหนแล้ว ว่าเอาวางไว้แถวนี้ นี่ไง ขูดดินผมนะไม่ได้ใช้เกียงอ่ะผมเอามีดแล้วมาตัด เดี๋ยวหมายเลขเครื่องอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยขีดผิดขูดผิดที่ นี่ไง สี่สี่หกเจ็ดเจ็ดสามเนี่ย หมายเลขเครื่องมันน่ะ สี่สี่หกเจ็ดเจ็ดสามเครื่องแต่ละเครื่องหมายเลขมันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเขาก็มีการ อ๋อรุ่น สี่ สี่ บี อี หนึ่ง แล้วผมจะเปลี่ยนเสี้ย ไม่เปลี่ยนเครื่องทั้งเครื่องนะมันแพง วิธีทำก็คือ เจียออกแล้วตีใหม่ผิดกฎหมายนะครับหรือไม่ก็หาวิธีเสียบให้โรงกลึงก็ทำให้ ปาดเอานี่แล้วก็เสียบเข้าไป ช่างรู้ดี เขาก็ทำกันทั่วโลกแหละ ก็แบบนี้นะครับท่าน วิธีทำแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ผมบอกที่ผมทำวิดีโอเนี่ยผมบอกช่างรุ่นลูกรุ่นหลานว่าเวลาประกอบวาล์วถอดวาล์วไม่ใช่ถอดได้ถอดเอา ต้องรู้จัก เวลาถอดออกมาสังเกตด้วยมันอยู่ยังไงเวลาประกอบใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไง อันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่ง มันก็ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ รอเช็คบินเหมือนกันนั่นแหละ ก็ทำทำไปเรื่อยๆครับ มันต้องมีจุดสิ้นสุดใช่ไหม เมื่อมีจุดเริ่มต้นมันก็ต้องมีจุดสิ้นสุด ไม่ได้ว่าอะไรหกนาทีขอบคุณที่ติดตามครับผมก็ทำวิดีโอไปเรื่อยแหละครับเพราะผมส่ง YouTube ครับเพื่อน ที่มันสั้นๆผมก็ไม่ต้องตัดต่อผมก็ส่งออกมาในเฟซให้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ที่อยู่ในเฟซได้รู้ได้มีวิชาความรู้เป็นเป็นความรู้เอ่อ เอ่อ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถึงท่านไม่เป็นไม่เป็นช่างก็ก็ดูเอาไว้นะฮะ ถ้าผมทำยาวๆเป็นชั่วโมงหรือทำเป็นสองชั่วโมงผมจะมาตัดต่อตัดให้เหลือยี่สิบห้านาทีเพื่อส่งเข้า YouTube ผมจะทำวิดีโอไปเรื่อยๆแบบนี้แหละฮะ และการทำวิดีโอของผมมันก็เป็นการแจ้งเจ้าของงานให้เขาเห็นด้วยว่างาน งานของผมเป็นแบบนี้เครื่องของคุณเป็นแบบนี้นะผมซ่อมให้แล้วเป็นแบบนี้ที่ผมต้องทำบันทึกวิดีโอนี่นะฮะความหมายก็เป็นแบบนั้นนะครับท่าน โอเคนะครับท่านเจ็ดนาทีขอบคุณสำหรับแฟนเพจที่ติดตามดูผมครับ